เฮลโล สบายดีทุกคน มามื้อนี้มาเฮ็ดขนมอึ่งกินนำกันแซ่บๆ สูตรนี้มันสิพองทางกลางเนาะ กินแล้วละบ่อืดท้อง เฮาไปเบิ่งส่วนประกอบนำกันเลยว่ามีหยังแหน่ นมอุ่น 210 ml น้ำตาล 4 ช้อนโต๊ะ ยีสต์ 2 ช้อนชา แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดี หลังจากนั้นก็ใส่แป้งสาลีเอนกประสงค์ลงไป 400 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชา น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่ง แล้วเราก็นำแป้งไปปั่น ข้อยใช้เวลาปั่น 5 นาที หรือว่าเฮาสิปั่นไปจนกว่าแป้งมันสิเนียนเนาะ ถ้าไผบ่มีจักปั่นก็สามารถเอามือนวดเอาเนาะ นวดไปจนว่าแป้งมันเนียน แล้วก็มันก็ได้แหละเนาะ แป้งเฮาเนาะ เอาน้ำมันมาทาใส่หม้อ เพื่อว่าเวลาเฮาไปพักแป้งเมี้ยนเนาะ เวลามันฟูขึ้นดับเบิลแล้วมันจึงบ่ติดหม้อ แล้วเราก็หาพลาสติกแรปมาแรปเมี้ยน แล้วก็ไปพักแป้งไว้ 1 ชั่วโมง หลังจากแป้งฟูขึ้นเนาะ หลังจาก 1 ชั่วโมงแป้งก็ฟูขึ้นดับเบิล เฮาก็บีบๆๆ ไล่ลมออกหน่อยหนึ่ง แล้วเฮาก็มาแบ่งแป้งเนาะ แบ่งเป็นก้อน ไผมักก้อนใหญ่ก็เฮ็ดก้อนใหญ่เนาะ อันนี้แล้วแต่ หลังจากนั้นเฮาก็พับแป้งเข้าให้มันเป็นก้อนมนๆ พับเข้าแบบนี้พวกเจ้าเอ๋ย พับพับพับทั้งแจมันเข้าแบบนี้ให้มันเป็นก้อนมนๆ เพื่อว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นรูปเนาะ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็เอาไปชุบๆใส่งา เวลาเฮาจุ่มใส่งาแบบนี้เนาะ เฮาก็บีบ บีบมันแหน่ เพื่อว่าให้งามันติดกับขนมดีหั้นนะ เพื่อเวลาเฮาไปทอดมันจึงสิบ่ งาจึงสิบ่หล่นออกมาหลาย แล้วเฮากะมารีดแป้งมันออกเนาะ รีดทางข้างออก แล้วกะรีดกะบ่ต้องเฮ็ดหนาหลาย แล้วกะบ่ต้องเฮ็ดบางหลายหั้นแหละพวกเจ้าเอ้ย เฮ็ดพอดีพอดี เฮากะรีดไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่ามันสิแล้ว บัดแล้วมาเบิ่งกันอีกเนาะ หลังจากเฮารีดขนมเบิดแล้วเนาะ เฮาก็เตรียมสิเอาไปทอด วิธีเช็คน้ำมันว่าให้น้ำมันมันฮ้อนดีเนาะ เฮาก็เอาไม้จุ่มลงไปแบบซี้ ถ้ามันมีบับเบิ้ลอ้อมๆไม้ก็แปลว่าน้ำมันมันน่ะฮ้อนแหละเนาะ แล้วเฮาจุ่มลงไปแล้ว วิธีทอดมันหั้นน่ะ อยากให้สำคัญในพวกเจ้าตอนนี้นะ ตอนทอดนี่ ถ้าเฮาอยากให้ขนมเฮามันฟูงามหั้นน่ะ เฮาหมั่นປີ້นมัน หมั่นอันน้ำมัน ปิ้นมัน คนๆมัน เพื่อว่าให้มันพองทางกลางหั้นน่ะ เฮาจุ่มลงไปแล้วละเขี่ยว ปิ้นมัน เขี่ยวพลิกมัน พวกเจ้าหมุนๆๆๆมัน ถ้าเฮาดุหมุนมันหั้นน่ะ ขนมเฮามันสิฟองทางกลาง เป็นอันที่เรียบร้อยพวกเจ้าเอ๋ย ขนมอึ่งแซ่บๆ ฟองทางกลาง กินแล้วบ่อืดท้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพวกเจ้าเด้อ ง่ายๆ บ่มีหยังยุ่งยาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อ บ๊ายบาย